เชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ เชิญนั่งเลยครับ เป็นอะไรมาครับวันนี้
หมอคะ ป้าไม่ได้มีอะไรกับลุงนานแล้ว หมอพอจะมีวิธีอะไรช่วยได้บ้างไหมคะ
ป้าลองให้ลุงกินไวอาก้าดูสิครับ ผมว่าพอจะช่วยได้นะ
โอ้ยไม่ได้หรอก ขนาดลุงแกปวดหัวลุงแกยังไม่ยอมกินยาเลยอะหมอ
งั้นป้าลองบดเป็นผง แล้วแอบใส่ในกาแฟให้ลุงกิน รับรองลุงแกไม่รู้หรอกครับ เป็นไงบ้างป้า ได้ผลหรือเปล่าครับ
แย่มากเลย แย่ที่สุดเลยล่ะคุณหมอชอ
อ้าว ทำไมไม่ได้ผลเหรอครับ
ได้ผลค่ะ พอกินปุ๊บ ลุงแกก็แก้ผ้าตัวเอง แล้วก็มาแก้ผ้าของป้าด้วย เรามีอะไรกันบนโต๊ะเลยนะคะ มันยอดเยี่ยมที่สุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีเลยนะคะคุณหมอ
แล้วมันแย่ตรงไหนครับป้า
ป้าคงไม่กล้าจะไปที่สตาร์บัคแล้วล่ะคุณหมอ ป้าอายเขาอ่ะ มันเยี่ยมยอดนะ แต่มันก็แย่ในเวลาเดียวกัน